ท่านบอกว่าภาวนามยปัญญาคือปัญญามีสามประเภทในปริยัติ ท่านบอกว่า สุตมยปัญญาปัญญาเกิดขึ้นจากการคิดอ่านไตร่ตรองหนึ่ง จินตามยปัญญาปัญญาเกิดขึ้นจากพินิจการพินิจพิจารณา หนึ่งเนี่ยคือเบื้องต้นเกิดขึ้นจากการได้ยินได้ฟังแล้วเกิดปัญญา อันดับสอง เกิดขึ้นจากการพินิจพิจารณาของสามัญชนทั่วๆไปหนึ่ง ภาวนาภาวนามยปัญญานี้ <coughs> ท่านแสดงไว้เพียงว่า ปัญญาเกิดขึ้นจากการภาวนาล้วนๆนี้เราก็ไม่ทราบในปริยัติในขณะที่เรียนอยู่นั้น ว่าปัญญาเกิดขึ้นจากการภาวนาล้วนๆนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร พอ เราภาวนาไปโดยลำดับลำดาก้าวถึงปัญญาขั้นนี้แล้วเป็นปัญญาล้วนๆอย่างแท้จริง คือไม่มี ยืนมีเดินมีนั่งมีนอนคือไม่มีอิริยาบถเว้นแต่หลับเท่านั้นปัญญาขั้นนี้จึงเป็นปัญญาที่ฆ่ากิเลสอย่างแท้จริง ประจักษ์ภายในจิตใจทางภาคปฏิบัติและปัญญาที่เรียกว่าภาวนามยปัญญาเป็นปัญญาที่หมุนตัวไปเองเพื่อฆ่ากิเลสโดยลำดับนี้ ยิ่งนับวันแก่กล้าสามารถคล่องแคล่วขึ้นไปโดยลำดับ กิเลสประเภทใดสติปัญญาขั้นเหล่านี้จะ ตีแหลกแตกกระจายเป็นลำดับลำดาไปก้าวถึงขั้นละเอียดแห่งสติปัญญาก็เป็นมหาสติมหาปัญญา หายสงสัยที่เราเคยเรียนในตำรับตำราท่านว่า มหาสติมหาปัญญาคือเป็นสติปัญญาที่แกล้วกล้าสามารถ แต่นั่นเป็นเพียงวาดภาพจากความจำเฉยๆยังไม่เป็นความจริงที่ประจักษ์ใจ จากภาคปฏิบัติเมื่อเข้าถึงภาคปฏิบัตินี่แล้ว ภาวนามยปัญญาก็ประจักษ์ใจเองไม่ถามใครจนก้าวถึงขั้นมหาสติมหาปัญญา เป็นสติปัญญาแก้วกล้าสามารถเป็นสติปัญญาที่ซึมซาบตามกิเลสประเภทต่างๆจนถึงขั้นละเอียดสุด สติปัญญาอันนี้แก้วกล้าสามารถลุกลามไหม้ไปได้หมดจนกระทั่งไม่มีกิเลสตัวใดเหลืออยู่ภายในจิตใจเลยแม้ผุยผง ทำลายเผากันแหลกแตกกระจายไปจากจิตใจนี่อำนาจแห่งมหาสติมหาปัญญาทางภาคปฏิบัติ ตามจิตตภาวนาที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ ก็ได้ประจักษ์ขึ้นที่ใจของตัวเองโดยไม่ต้องไปถามผู้หนึ่งผู้ใด ประ ประจักษ์ขึ้นจากภาคปฏิบัติ ภาคเรียนนั่นเป็นเหมือนกับ แบบแปลนแผนผังเรา เราจะปลูกบ้านปลูกเรือน กว้างแคบ สูงต่ำขนาดไหน ก็ต้องปลูกไปตามแปลนที่บอกไว้นั้นบอกไว้นั้น แปลนจึงเป็นแบบแปลนแผนผังเป็นแผนที่ทางเดินของการปลูกการสร้างต่างๆถ้ามีแต่แปลนเฉยๆไม่มีการปลูกการสร้างก็ไม่สำเร็จประโยชน์อะไร ทีนี้การศึกษาเล่าเรียนท่านเรียกว่าปริยัติ คือการศึกษาเล่าเรียนแบบแปลนแผนผัง เมื่อศึกษาเล่าเรียนได้แล้วก็ไปปฏิบัติ เท่ากับเราปลูกบ้านปลูกเรือนขึ้นมา จะเอากี่ชั้นกี่ห้องกี่หับก็จะเริ่ม ปรากฏตั้งแต่เริ่มวางรากฐานแห่งการปลูกบ้านสร้างเรือนด้วยภาคปฏิบัติ แล้วจะปรากฏ เป็น รูปเป็นร่างแห่งบ้านแห่งเรือนขึ้นมา นี่ก็เหมือนกันเวลาจิตก้าวเข้าสู่สมาธิก็เริ่มแรกการสร้างนี่เป็นร่างสมาธิคือร่างเรือนใจขึ้นมาแล้วสมาธิขั้นใดภูมิใดปัญญาขั้นใดภูมิใด เป็นร่างแห่งเรือนใจขึ้นมาเรือนใจขึ้นมาเป็นลำดับจนกระทั่งถึงวิมุตติหลุดพ้นเป็นเรือนใจขึ้นมาโดยสมบูรณ์ นี่ท่านเรียกว่าปฏิบัติ ปฏิเวทได้แก่ความรู้แจ้งเห็นจริงมาโดยลำดับตั้งแต่จิตเริ่มเป็นสมาธิ ขั้นขั้นขึ้นมาถึงขั้นปัญญาตลอดวิมุตติหลุดพ้นทางจิตใจโดยไม่ต้องไปถามใคร นี่เรียกว่าสร้างบ้านตามแปลนถูกต้องและสำเร็จโดยสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว นี่ท่านจึงเรียกว่าปริยัติ ได้แก่การศึกษาเล่าเรียนปฏิบัติได้แก่การดำเนินภาคปฏิบัติ ศีลสมาธิปัญญาปฏิบัติบำเพ็ญอยู่ตลอดเวลาศีลพยายามรักษาให้บริสุทธิ์ให้มีความอบอุ่นในศีลก็เรียกว่าเรามีเรือนใจคือศีลบริสุทธิ์ เรามีเรือนสมาธิ มีเรือนคือปัญญาเป็นขั้นขั้นขึ้นไป จนกระทั่งถึงเรือนของเรา กลายเป็นธรรมอันสมบูรณ์แบบเต็มหัวใจของเราใจกับธรรมเป็นอันเดียวกันโดยสมบูรณ์แล้วนั้นเรียกว่าสร้างธรรมขึ้นเต็มเม็ดเต็มหน่วยเป็นธรรมทั้งแท่งภายในจิตใจปฏิเวทะก็รู้แจ้งไปตั้งแต่ศีลสมาธิปัญญากระทั่งถึงวิมุตติหลุดพ้นเป็นลำดับไป นี่ได้พยายามปฏิบัติมา เต็มกำลังความสามารถตั้งแต่วันออกปฏิบัติหลังจากที่ได้รับโอวาทจากถึงหลวงปู่มั่นอย่างถึงใจแล้วหายสงสัยเรื่องมรรคผลนิพพาน เทียบกันได้ว่า เวลานี้ ชาวพุทธของเรา กำลังสงสัยเรื่องมรรคผลนิพพาน ว่าเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วเมื่อไหร่ มรรคผลนิพพานจะสิ้นสุดยุติลงไป บางรายแล้วก็ต้องบอกว่าเวลานี้ศาสนาล่วงไปถึง สองพันห้าร้อย ปีแล้ว มรรคผลนิพพานไม่มี และยิ่งถึงก้าวเข้าไปถึง สามพัน ปีแล้วนี้มรรคผลนิพพานไม่มี ศาสนาเป็นโมฆะไปหมด จะทำคุณงามความดีขนาดไหนก็ไม่เป็นบุญ ก็เท่ากับว่าไม่เป็นบาปในขณะเดียวกัน นรกไม่มีสวรรค์ไม่มีพรหมโลกไม่มีนิพพานไม่มี นี่คือกิเลสมันหนาแน่นเข้าไปแล้วมันปิดความจริงไว้เสียหมด เทียบกันกับว่า ศาสนาของเรานี้ เป็นเหมือนบึงใหญ่ ที่มีน้ำใสสะอาดเต็มอยู่ในบึงนั้น เป็นเพียงจอกแหนปกคลุมหุ้มห่อ จอกแหนนั้นหมายถึงกิเลสประเภทต่างๆเช่นความโลภ ความโกรธ ราคะตัณหาล้วนแล้วตั้งแต่เป็นกิเลสประเภทเป็นจอกเป็นแหนปกคลุมหุ้มห่อทำไว้ไม่ให้มองเห็น ธรรม เป็นประเภทเหมือนจอกเหมือนแหนปกคลุมหุ้มห่อ บึงใหญ่แห่งน้ำที่เต็มอยู่ในสระนั้นไม่ให้มองเห็นน้ำได้เลย เมื่อเราเวิกจอกเปิดจอกเปิดแหนออกโดยลำดับลำดาด้วยการปฏิบัติของเรา จอกแหนก็จะค่อย ถูกลื้อขึ้นขนขึ้นไปโดยลำดับก็มองเห็นน้ำจางชัดเจนขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเปิดจอกเปิดแหนหรือจอกหรือแหนออกจากบึงใหญ่นั่นแล้วน้ำไม่ต้องไปหาที่ไหนเพราะเต็มอยู่ในบึงในบ่อนั้นโดยสมบูรณ์อยู่แล้ว นี่ คำว่ามรรคผลนิพพานก็อยู่ในหัวใจของชาวพุทธเรานั่นแหละ หัวใจนี้เป็นเหมือนบึงเหมือนบ่ออันใหญ่หลวงที่บรรจุน้ำได้แก่มรรคผลนิพพานไว้อย่างเต็มที่ เป็นแต่เพียงจอกแหนคือกิเลสได้แก่ความโลภความโกรธความหลงราคะตัณหาประเภทต่างๆมันปิดบังหุ้มห่อน้ำที่ใสสะอาดเต็มในบึงในบ่อคือหัวใจนั้นไว้เท่านั้น แล้วกิเลสมันจึงปฏิเสธว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีนิพพานไม่มี ใครจะทำคุณงามความดีมากน้อยเพียงไรก็เป็นโมฆะไปหมด นี่คือกิเลสซึ่งเป็นตัวจอกตัวแหนมันปึกปกคลุมหุ้มห่อมรรคผลนิพพานคือน้ำธรรมอยู่ภายในใจไว้อย่างมิดชิด แล้วโลกทั้งหลายก็เชื่อกิเลสคือจอกคือแหนนั้น ว่ามรรคผลนิพพานไม่มีก็ไม่มีแก่ใจที่จะปฏิบัติคุณงามความดี สิ่งที่กิเลสมันเปิดทางให้ทำ มีแต่ความสมัครรักใคร่ที่จะต้องทำตามมันนั้น ได้แก่ความอยากความทะเยอทะยาน ความโลภก็มากเปิดทางให้โล่งไม่ต้องมีป่าช้า คนโลภมากเท่าไหร่ยิ่งไม่มีความหนึ่งถึงป่าช้าว่าตนจะตายเหมือนโลกทั่วๆไป มีแต่ความทะเยอทะยาน อยากได้อันนั้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้ กว้านหามาเท่าไหร่ก็เท่ากับกว้านหาเชื้อไฟเข้ามาสู่ไฟคือกิเลส เชื้อไฟคือสิ่งต่างๆที่เราต้องการกว้านหามา หามาเท่าไหร่ ความโลภนี้มันยิ่งเผาแหลกแตกกระจายสร้างความหิวโหยขึ้นแก่เรามากขึ้นมากขึ้น จนไม่มีวัน สะดวกสบายภายในจิตใจหาความสงบร่มเย็นไม่ได้เพราะความโลภมากพาดีดพาดิ้นเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้ทั้งกลางวันกลางคืน แล้วก็มีแต่ความทุกข์นี่แหละเรียกว่าจอกว่าแหน มันปกคลุมมาแล้วมันก็สร้างความอยาก เป็นทางโล่งให้สัตว์ทั้งหลายเดินตามมัน โลกเดินตามมันจึงมีตั้งแต่ความทุกข์ความทรมาน ให้พากันระงับดับ จอกดับแหนหรือจอกหรือแหนนี่ขึ้นออกอย่างน้อยให้ได้พอประมาณพอมีความสงบเย็นใจ มีป่าช้าสำหรับเป็นสำหรับตายของเรา มีนรกมีสวรรค์เป็นที่อยู่ของคนชั่วคนดีตามที่พระเจ้าทรงสั่งสอนไว้ เราก็จะได้กลัวบาปมีความ รื่นเริงบันเทิงอยากทำคุณงามความดีทั้งหลายเพื่อไปสวรรค์อันเป็นทางเดินที่ราบรื่นดังพระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ อย่าเชื่อจอกเชื่อแหนโดยถ่ายเดียว เนี่ยประเภทเพียงความโลภเท่านี้มันก็รุนแรงปิดมรรคผลนิพพานไว้หมดปิดขนาดที่ว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีปิดทั้งหมด โลกมืดมิดปิดตาไปด้วยจอกด้วยแหนคือกิเลสหาธรรมะที่จะเข้าแทรกเข้าแสงส่องแสงสว่างเข้าไปหาจิตดวงที่ถูกปิดบังหุ้มห่อไว้ด้วยกิเลสนั้นไม่มองเห็นเลย โลกจึง ไม่ได้สนใจใฝ่ในอรรถในธรรมดิ้นรนกระวนกระวายไปตามกิเลสความโลภความโกรธราคะตัณหาไม่มีวันมีคืนมีปีมีเดือน หวังจะเป็นความสุขความเจริญหวังจะ ครองความสมหวังแต่ผู้เดียวในโลกนี้สุดแล้วก็สร้างความผิดหวังไว้กับตัวเองเพราะกิเลสไม่เคยสร้างความสมหวังให้แก่ใคร ความโลภก็สร้างความผิดหวังไว้ในตัวเมื่อไม่ได้อย่างใจแล้วก็เกิดความทุกข์ความทรมานขึ้นมา มีหนำซ้ำยัง สร้างมหันตาทุกข์ขึ้นที่ใจหาทางออกไม่ได้แล้วฆ่าตัวตายก็มีเยอะนี่โทษแห่งกิเลสหลอกสัตว์โลกเพราะฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธให้เหยียบเบรกห้ามล้อไว้บ้าง อย่าให้มันเตลิดเปิดเปิงลงเหวลงบ่อลงคลองชิบหายไหวปวงประจำตามกันโดยไม่มีอรรถมีธรรมเป็นเครื่องยับยั้งชั่งจิตใจไว้บ้างเลยอย่างนี้ไม่สมควรจะเราเป็นชาวพุทธ ให้พากันพยายามหักห้ามเรื่องราคะตัณหานี่เป็นตัวรุนแรงมาก ให้พากันต่างคนต่างห้าม อันคำว่าราคะตัณหานี้ไม่ใช่มีมาเพียงวันหนึ่งวันเดียวนี้ มันสร้างวัฏฏะวนให้สัตว์เกิดแก่เจ็บตายด้วยอำนาจแห่งราคะตัณหานี้มามากต่อมาก นานแสนนานแล้วยังจะสร้างความหมุนเวียนอันเป็นไปด้วยความทุกข์ความทรมานในวัฏสงสารนี้ต่อไปอีกไม่ทราบว่ากี่กับกี่กัน ถ้าไม่มีอรรถมีธรรมเป็นเครื่องสกัดรัดกั้นตัดความยืดยาวแห่งวัฏฏะวนซึ่งเป็นไปด้วยความทุกข์นั้นให้หดย่นเข้ามา หดย่นเข้ามาด้วยการสร้างคุณงามความดีการสร้างคุณงามความดีที่เรียกว่าสร้างธรรมเข้าสู่ใจนี่เท่านั้นจะเป็นเครื่องหักห้ามวัฏฏะวนอันเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานทั้งหลายในวัฏฏะวนนี้ให้หดย่นเข้ามาหดย่นเข้ามาเช่นเราเคยตายเคยเกิดมากี่ภพกี่ชาติเมื่อมีคุณงามความดีเข้าสกัดรัดกั้นแล้วความตายของเราความเกิดของเราซึ่ง เป็นความยืดยาวนั้นก็จะหดเข้ามาหดเข้ามาดังท่านแสดงไว้ในธรรมว่า พระโสดาบัน เมื่อท่านสำเร็จเป็นขั้นพระโสดาบันแล้วมี จำกัดแห่งภพชาติคือความหมุนเวียน ผู้สำเร็จพระโสดาบันในขั้นต่ำ ขั้นเรียกว่าอันดับแรก เมื่อสำเร็จเป็นพระโสดาบันอันดับแรกแล้ว อย่างช้าท่านจะมาเกิดมาตายอีกเพียงเจ็ดชาติเท่านั้น และไม่ตกอบายมุขตกอบายภูมิที่ไหนเลย มาเกิดเป็นมนุษย์สร้างคุณงามความดีจากนั้นก็ไปสวรรค์จากสวรรค์ก็มาเกิดเป็นมนุษย์ ไม่ไปเป็นอื่นเป็นใดเป็นความแน่นอนโสตะแปลว่ากระแสแห่งพระนิพพาน คือความไม่เกิดไม่ตายต่อไปอีกแล้วเข้าถึง กระแสจิตของคนนั้นเข้าถึงกระแสจิตของคนนั้นเข้าถึงกระแสพระนิพพานแล้ว จึงมีจำกัดภพชาติคืออย่าง อ่อนเรียกว่ามาตายมาเกิดเพียงเจ็ดชาติเท่านั้นอย่างกลางมาตายมาเกิดเพียงสามชาติ ล้วนแล้วตั้งแต่ไปสวรรค์ด้วยกันจากสวรรค์ก็มาสร้าง บารมี ที่มนุษย์ของเรา พออายุไข สิ้นสุดลงไปก็ไปเกิดสวรรค์อย่างกลางสามชาติ อย่างอุกฤษเรียกว่าอย่างเยี่ยม มากลับมาเกิดอีกเพียงชาติเดียว ก็ทำ วิวัตจิต คือความหมุนเวียนของจิตที่เต็มไปด้วยกิเลสให้ขาดสะบั้นลงไปจากใจ สิ้นสุดวิมุตติถึงพระนิพพานได้เลย นี่นี่เรียกว่าความแน่นอน แห่งจิตแห่งธรรมที่กลมกลืนกันนับตั้งแต่พระโสดาขึ้นไป ผู้ที่ยังไม่ได้รับธรรมขั้นนั้นก็ขอให้พากันพยายามขวนขวายคุณงามความดี มีใจมีธรรมเป็นหลักยึดของใจ อย่าให้ห่างเหินจากศีลจากธรรมจนเกินไป ดังเวลานี้ชาวพุทธเรารู้สึกว่าห่างเหินต่อศีลต่อธรรมกันอย่างมากมายกลับกลายเป็นว่านรกอเวจีเป็นสิ่งที่น่ารื่นเริงบันเทิงด้วยการเพลิดการเพลินตะเกียกตะกายวิ่งไปตามมันเสียทั้งนั้น การตะเกียกตะกายเพื่อคุณงามความดีทั้งหลายเหล่านี้ประหนึ่งว่าเป็นเศษเป็นเดนของกิเลสโยนทิ้งให้เรา โยนทิ้งให้เรา จะทำความดีแต่ละชิ้นละอันนี้ถูกกิเลสมันกำจัดปัดเป่าไม่ให้ทำมีเงินกี่บาท จะสละทานสมมุติว่ามีเงินอยู่ห้าบาท เราจะสละเสียเสียสักหนึ่งบาทนี้เงินหนึ่งบาทกลายเป็นเงินที่มีคุณค่าประหนึ่งว่าพันบาทขึ้นไปแล้วเพราะความหึงหวงของกิเลสมันไม่ให้ทำทีนี้กิเลสเข้ามาเป็นเราเสียอย่างเดียวเราก็มีอำนาจคำว่าอำนาจนั้นก็คืออำนาจของกิเลสนั่นแหละมาครองหัวใจเรา แล้วก็มาครองหัวใจสมบัติเงินทองของเรา มีมากน้อยจะจับจะจ่ายออกไปเพื่อบุญเพื่อกุศลซึ่งเป็นสาระคุณอันยิ่งใหญ่นี้กิเลสกลับถือว่าเป็นของต่ำช้าเร็วทราม ไม่เห็นด้วยความตนีถี่เหนียวเท่านั้นเป็นอำนาจอันเด็ดขาดอันเลิศเลอของกิเลสมันจึงควบคุมอำนาจไว้ทั้งหมด เยอะไม่ให้คนทำบุญให้ทานแยกออกไปเพียงบาทเดียวเท่านั้น กำแล้วกำเล่าจะปล่อยมือออกไปเป็นทานกิเลสไม่ยอมให้ปล่อย กำแล้วกำเล่าถ้าเป็นเงินกระดาษอย่างทุกวันนี้ก็เปียก กระดาษนั้นเปียก ถูกกำเอาไว้จนเปียกหมดเลยใช้ไม่ได้เลยนี่ฤทธิเดชของกิเลสเวลามันมีอำนาจมากมันเป็นอย่างนี้ มันเห็นว่าการทำบุญให้ทานนั้นเป็นของเศษของเดนเป็นของไม่มีคุณค่าประการใดยิ่งกว่าสิ่งที่มันสงวนตนีทีเหนียวหวงแหนเอาไว้นี่เรียกว่ากิเลสมีอำนาจเป็นอย่างนั้นทีนี้เมื่อเราพยายามสร้าง คุณธรรมของเรา ให้มี มากขึ้นมากขึ้นโดยลำดับ ความตระหนี่ถี่เหนียวซึ่งเป็นอำนาจของกิเลสนั้นจะค่อยลดตัวลงไปลดตัวลงไป การทำบุญให้ทานขึ้นที่ว่าคุณงามความดีทั้งหลายของเรานับวันมีมากขึ้นไปเป็นลำดับมีกำลังมากขึ้นไป เมื่อถึงขั้นนี้แล้ว วันหนึ่งวันหนึ่งไม่ได้ทานอยู่ไม่ได้นะ มีความไม่สะดวกสบายภายในจิตใจพระธรรมคือความดีของเรานั่นแหละเตือนเรา ให้อยากให้ทานอยากให้รักษาศีลอยากจะสละสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นประโยชน์แก่โลกทั่วๆไปนับตั้งแต่ส่วนย่อยถึงส่วนใหญ่ด้วยการเสียสละให้ทานเป็นมงคลเป็นความชุ่มเย็นของจิตใจ แก่ผู้เสียสละเป็นลำดับไปนี่เรียกว่า บุญของเรามีกำลังมาก ทานของเราธรรมของเรามีกำลังมากกำจัดความตระหนี่ถี่เหนียวออกได้เป็นลำดับลำดายิ่งมีมากเท่าไหร่ความตระหนี่นี้หายหน้าไปหมดมีแต่อยากทำบุญให้ทาน เจริญเมตตาภาวนาโดยถ่ายเดียวเท่านั้นนี่มันชนะกันได้อย่างนี้เรียกว่าระหว่างธรรมกับกิเลส กิเลสเป็นข้าศึกของความดี แต่เวลานี้กิเลส ที่เป็นข้าศึกของความดีนั้น มันกลายเป็นกิเลสเป็นคุณ ของความดีความดีกลายเป็นของเลวไปแล้วเพราะความหนาแน่นของกิเลสมันเสกสรรปั้นยอความจอมปลอมของมันให้เป็นของ เป็นความจริงเป็นของจริงขึ้นมาแทนของจริงไปในหัวใจของเราแต่ละท่านละท่าน จึงขอให้พี่น้องทั้งหลายกำจัดปัดเป่าธรรมของพระพุทธเจ้านั้นแน่นอน เอกนามมาจริงหนึ่งไม่มีสองคืออะไร คือพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นแต่ละครั้งละครั้งที่มาตรัสรู้ เพราะสร้างพระบารมีมานี่ยากแสนยากกว่าที่จะมาเป็น พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์พระองค์ท่านแสดงไว้ในตำรับตำรา น่าคิดไหมว่า คนที่ทำความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้านั่น มีจำนวนเป็นล้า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 นแต่เวลาทำ ให้ บำเพ็ญบารมีเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าจนสมบูรณ์พูนผล ถึงความเป็นศาสดานั้น ได้เพียงลายหนึ่งหรือสองลายเท่านั้น นอกนั้นล้มละลายไปหมดคือล้มเหลวไปหมดเพราะการสร้างบารมีนี้เป็นของยากมาก นี่พระพุทธเจ้าของเราที่สร้างบารมีมาเพื่อเป็นศาสดาสอนโลกหรือถอนขนสัตว์โลกนี้ก็คือสมณโคดมของเรา อุบัติได้เพียงพระองค์เดียวนี้เท่านั้น เราเกิดมาไม่มีวาสนาแม้จะพบพระพุทธศาสนาก็ไม่สนใจที่จะประพฤติปฏิบัติตามธรรมของนั่นเรียกว่าเศษมนุษย์เพียงในชาติของคนเท่านั้น ไม่ได้เป็นมนุษย์เต็ม อัดเต็มธรรม ธรรมไม่มีในใจเป็นเศษมนุษย์อยู่กับโลกเขาเพียงเท่านั้นแต่นี้เราทั้งได้พบพระพุทธศาสนาด้วยทั้งได้บำเพ็ญคุณงามความดีนับถือพระพุทธศาสนาถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ฝากเป็นฝากตายด้วย เรียกเราเรามีอำนาจวาสนาบุญญาภิสมภารจึงขอให้พี่น้องทั้งหลายได้ภาคภูมิใจกับวาสนาของเราที่ยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็น หลักเป็น พึ่งเป็นพึ่งตายถวายชีวิตกับท่านจริงๆว่าเราเป็นผู้มีวาสนามากอยู่แล้วเวลานี้ขอให้เพิ่มพูนคุณธรรมเหล่านี้เข้าสู่ใจ